And I'm here just.
โอ้ย
Hey.
เฮ้ยทำอย่างนั้นไม่ได้นะแกงหกเลยนะ เอาสิ
โอเค
ได้หนังยางแล้วลืมถุงแกงนะเอา
นี่จะรู้จะทำยังไง อย่างนี้
ทำดีๆเอามัดดีๆให้พ่อ ตำถั่ว
Too dirty.
หมูอบกรอบจ้าทุกคนแต่ว่าหนังนี่บางครั้งกรอบเพราะว่าหนุ่มๆบ่มักจ้ะสองหนุ่มบ่มักแต่แม่กับอีพ่อน่ะมัก <laughs> แต่ก็บ่เป็นหยังจ้ะกินได้โอเคเลย ดูซิว่าจะเป็นยังไงเฮ้ยฉ่ำๆเลยนะเนี่ย โอ้โห
My God
เนื้อนุ่มๆเลยจ้ะ
น่ากินมากเลย
อันนี้คือหมักแค่เกลือกับพริกไทยแค่นั้นเลยจ้ะสองอย่างหมักแค่เกลือกับพริกไทยสองอย่างนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราจะหั่น ว่าเป็นยังไง ยอดเลยตรงนี้
น่ากิน
น่ากินมากทุกคน วันนี้มันไปทางไหนนี่ โดนกระดูก โอ้ยฉ่ำๆเลยแอดเอ้ย
เสร็จลีเดอร์
มันเป็นกระดูกเนี่ย กระดูกเนี่ย ก็อันนี้ โอ้สุดยอดเลยจ้ะ สุดยอดเลยทุกคนจัดใส่จาน เฟลไหมไม่ สุดยอดเลยจ้ะทุกคน ดูหมูอบกรอบจ้าทุกคนไปกินข้าวแลงกัน หมูอบกรอบทุกคน ผักสลัด ตำถั่ว มันฝรั่ง มันบดจ้ะทุกคนมันฝรั่งบดนั่นแหละเรียกมันบดนะจ๊ะ
มันบด
ซุปเห็ดของฝรั่งฝรั่งเนาะจ๊ะนี่ แบบน้ำน้อยๆยังสินะจ๊ะซุปเห็ดดำเนาะจ๊ะ ของฝรั่งฝรั่งแล้วก็มีขนมปังตรงนี้วันนี้หลากหลายเมนูเลยจ้ะทุกคน โอเค โอ้โห นั่งรอเลยเหรอคนนี้
ได้สองช้อน
คนนู้นเป็นยังไงสองคนนู้น รอสองคนนู้น
Vad två halv eller?
ทูพอละ หิวแล้วเหรอ อือฮึ
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
Så jag tror kanskeไม่ปนไปดิ
ตักเลยนะไม่ต้องรอ
I can start.
Then I can start with this.
Den här till Alex, sen den här biten är sönder. Alex, det här är din.
Ta den bara. Ta det bara.
Men den tillhör till ditt kött.
Vilken, vems hans kött då?
Den här tillhör, den där är hans.
Ja.
Den här tillhör till min.
Nej.
Ja, visst. We'll start with one.
I take some money
Careful, potatismosen.
Ska du snacka?
Seriöst?
Kan ni skicka salladen till mig?
Du menar det mellan oss så du kan ta? Nej.
โอ้ยทักทายกันด้วยจ้ะ เข่าแรงเข่าแรง
อยากกินข้าวเล้งกัน
เข่าแรงกันเด้อ
Vill ha lite grann också? Nästan.
ตักเลยตามต้องการ
Vänta, låt den stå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 .
วันนี้ไม่มี ซอส
แม่บอกให้ทำซอสทำไมไม่ทำ
เพราะว่าไม่มีบราวน์ซอส
ไม่มีบราวน์ซอสก็มีไอ้ซอสไข่อะ
แต่ว่าเด็กกับผัด
ไม่ผัดซะ มันไม่เข้ากันเพิ่นวะ กินไป
แบบนี้แล้วก็ขนมปัง กินแล้ว
อืม
แบบนี้
โอ้ย โอ้ย
ไม่เหนื่อยมากเลย
เหนื่อยให้แต่เช้ายังไม่ได้นี่รีดผ้าแล้วก็ทำโน่นทำนี่ต่อมีอะไรต้องทำเยอะแยะ
ทำลูกชิ้นกับเม็ดทิวด้วย
ส้มตำจ้าทุกคนตำทั่วเนาะจ้ะมื้อนี้ ว่าสิกินกับหมู
กินแล้ว
หมูนุ่มมาก
ดูสิ
Roma.
อ่ะ
Oh, no.
Måste blåsa.
Blow.
อืม
หมูอร่อยมาก
อืม นุ่ม
นุ่มดี
ใช่ หมูนุ่มมากจ้ะ
อืม Skal var jättegod.
Potatismos var jättegod.
Allting var gott.
Va?
Allting var gott.
มันบดจะแซ่บ
ทำเองอร่อยกว่าซื้อ
เห็ดเนี่ยอร่อยนะ เห็ดดำเนี่ย
คัดคันทาเรล
แม่กินทุกอย่างเลยเหรอ
แม่ได้เห็ดเยอะมาก
ไม่ได้เยอะ
เก็บเห็ด เก็บเห็ด
ไม่ได้เยอะปีนี้ได้นิดเดียว ส้มตำนี่ก็คือน้ำปลาร้าที่ทำเมื่อวานนะจ๊ะ อร่อยดีเด้อจ้ะทุกคน บ่ขีดตัวเด้อนี่
ปีนี้ผมไม่ได้ออกไป ป่า
เก็บเห็ด กลัวแมลงไง
แมลง scary
แมลงสแกรี่เลยเหรอ
Spider ไม่ชอบ แต่ว่า Spider-Man ชอบ
เหรอ
Mm. Kött väldigt bra.
ฝรั่งพูดบ้างก็ได้นะ
อืม
Äh?
Du kan också prata.
อืม
Sa du kött väldigt bra, sa jag nyss.
Det är den som sagt potatis väldigt bra. Och kött väldigt bra.
Mm.
แซ่บ
Bra.
แซ่บจนเบาๆอะ
Mm.
Veldig god i dag.
Ja.
Perfekt.
ไม่เอา อันนี้ไม่เอาใช่ไหม
You have good holiday at home? Kanske?
อยู่กับแม่
ไปข้างนอกไม่ได้โควิดเยอะ
อืม
Mm.
เดี๋ยวอยู่กับแม่ได้
อืม1 อาทิตย์
อือหือ
ตั้งแต่วันจันทร์ วันนี้วันอะไรนะ วันพุธเนาะ อีก2 วัน
Och imorgon det är torsdag allerede.
เร็วเนาะ
Mm.
Jag känner det bara 5, 6 veckor så är det vinter sen.
Tid det går fort.
Ja, 6, 7 veckor.
Sen är det jullov.
Mm.
I 3 veckor.
For me too.
Mm. 3 uker så.
Mm, alltså.
Egentlig du trenger ikke spare din ferie.
22 december, sista dag. Och börjar jobba 11 januari.
Mhm.
Etta.
Och då har jag still en uke kvar.
หมู่เพิ่นถ้ามีวันหยุดพักผ่อนอีกจ้ะก็คือคริสต์มาสแม่นบ่จ้ะปกติอ่ะเขาสิหยุดให้2 อาทิตย์แต่ปีเนี่ยโรงเรียนก็หยุด3 อาทิตย์ที่ทำงานก็หยุด3 อาทิตย์จ้ะทุกคนเอาให้เบื่อกันไปข้างเลยจ้ะเพราะว่าโควิดนี่แหละจ้ะเพราะว่าโควิดก็เลยได้หยุดหลายจังซี่นะ Egentlig du trenger ikke spare ferie din.
Nej, mm. Jag tar tre.
He wants to be with me.
Nå bruker jeg nå. Nå har tid å bruke alt.
Ja, men jag tänkte det blir en vecka sportlov också i februari. Då kan jag vara ledig en vecka då, tänkte jag.
Det er snart 2021.
Not my birthday. Yay.
Your birthday เหรอเขา birthday จนหมดแล้วตัวเอง
Viktigt eller?
Of course.
Mm. He say his birthday is important, mamma.
My birthday important มาก
Oh, big teenager. Mm.
I'm already. <laughs>
ได้ของขวัญอะไรนะเล็กปีที่แล้วอ่ะ
Pengar.
อืมปีนี้
Pengar.
ได้เงินเหรอ อืม
ไม่รู้จะได้อะไร
อืม Bursdag din. Du ønsker ikke?
Mamma. Om jag icke eller om jag icke får någonting på min bursdag, kommer jag få extra på jul?
โอ้
Är det så?
อ๋อ
Ja.
Nu tar jag födelsedag och jul.
Jag får ingenting till jul.
Ja, den tjock
Det är jag också.
lugn.
Jag gör samma sak.
ดีว่าให้วันนี้เราจริงๆแล้วมากๆขอบคุณครับ
อร่อยทุกอย่าง
อืม
ให้พ่อห่อข้าว
Oh,
เหลือไว้กินมื้ออื่นนำ
Kan du ge mig lite smör på kniven? Och så lite.
เล็กเอาหมูอีกไหมครับลูก
Mhm.
Alltså, vänta, tog den där två?
Mm.
Sådana luktar mycket fett.
Jag tror den vill undersöka dem.
แม่กินชิ้นเดียวก็
วันนี้ผมแรงแกน้อง
<laughs> การบ้านเสร็จหรือยัง
ไม่
ไม่เสร็จ
ก็คือเขา
มันฝาดดี for อีดอก
อือหือไม่จะบอกอย่างนี้อะไรต้องทำกลางบ้านก่อนแล้วก็มาเล่นอะไรพูด แม่อะไร ทำแล้ว
การบ้านอเล็กอ่ะ มันได้5 วันพอดี Måndag till fredag. Han fick sån, han fixar sån. Han ska ready på lördag, söndag. Han må färdig fredag.
Han kommer ju han bara färdig med allt.
การบ้านของอเล็กอะจ้ะ จริงๆอาทิตย์นี้เพิ่นหยุดแม่นบ่จ้ะ โรงเรียนปิด1 อาทิตย์ แต่ว่าเพิ่นมีการบ้านนะ ตอนนี้เพิ่นเฮ็ดต้องเฮ็ดแบบเพิ่นมี plan ว่าวันจันทร์เพิ่นต้องเฮ็ดแค่นี้วันอังคารเพิ่นเฮ็ดแค่นี้พุธพฤหัสศุกร์เพิ่นก็เฮ็ดแค่นี้จนแล้ววันศุกร์จังซี่นะจ๊ะ เสาร์อาทิตย์เพิ่นก็สิพักผ่อนจังซี่นะจ๊ะ ถามแม่ <laughs> หมูอร่อยมากวันเนี้ย หมักแค่เกลือกับพริกไทยเองสองอย่างอร่อยมาก
อืม
หมูนุ่มจริงๆ
อืม
นมดี
Den här biten var jättegod.
อืม
Mashed potato.
คืออะไรนะ potato
In my whole cow.
ซีเดเฟอร์
Oh.
โอ้
ห่อข้าว
My smashed potato.
Mash.
Smashed.
Mash.
I smashed the potato. <laughs>
Your English is
Matthew come home and say he smashed. Papa, I smashed the potato. <laughs>
ได้เวลาห่อข้าวของฝรั่งนะ
Yeah.
ถ้าอันนี้มาที่ให้ดู โอ้ยนี่กองเขาเป็นกองเขาใส่มันบด
Look good.
เออลูกพูดมาเลย
Nice.
อือฮึ
And then we need to take this one.
เทคหมูกรอบ
Yeah.
หมูอบกรอบพูดมั่งพูดมั่งไง
I got take two pieces.
What?
สองเองเหรอ
Yes, some pieces.
อ่าฮะ
And then
เอ๊ะเอาซุปเห็ดด้วย
yes.
Röd.
ซุปเห็ดดำก็เอาฝรั่งห่อข้าว enjoy มากเลยเนาะ
Oh, this one I think I pick.
You pick เหรอ
Yes, I finally picked that.
Are you sure?
Yeah, no, <laughs> but I pick. It looked like that one I pick. I pick.
อ่า
It looked like same.
Maybe look like you.
It looked the same I picked up.
อ๋อ
No, I look like Carl Johan. This one.
เพิ่นว่าเพิ่นนั่นคืออันเฮ็ดเผิงหวานเพิ่นว่าอบอวบอันสั่นๆแล้วเนาะ คือเนาะ
Och nu kommer mamma. Nu.
เออแค่นั้นเหรอ
You ready? To help Papa?
Now I'm going to try.
Try what?
Then Papa fix no bad last day, okay?
Then I hear this.
โอ้ย
Hey.
เอ้ยทำอย่างนั้นไม่ได้นะแกงหกเลยนะ เอาสิเอ้ยได้หนังยางแล้วลืมถุงแกงนะเอา
พี่ชูรู้จะทำยังไง อย่างนี้
แหมทำดีๆเอามาดีๆให้พ่อเอานี่ก็ทำอย่างนี้
Oj,
Vänta, vänta.
Vad säger det? Det var
โอเคเดี๋ยวนะ วิดูยาสอน
Okej.
Ja.
ทำอย่างนี้ก็ได้นี่ ทำอย่างนี้
Ah, det är så.
Ah, man ska gå under.
Okej, så
ก็คือเอาแบบบ่ให้ถุงมันปองหลายนะจ๊ะบ่ให้แบบถุงมันเป็นจังสีเพราะว่าเดี๋ยวมาใส่กระติกเขาบ่ได้นะจ๊ะทุกคนเอา
Thank you.
โอ้โห
Now I know because you do no glass. Så det blir som en
ใช่เอามาดู
Jag visste att jag 20 sekunder.
Nej,
โอ้ย
schysst.
พอเขาเพิ่นเป็นตะแซ่บเนาะจ้ะมื้อนี้เด็กหมูสองชิ้นได้มันบดแล้วก็ได้ซุปเห็ดดำจ้ะอาหารของป้าป้ามื้ออื่นเที่ยงแล้วจ้ะ
Han skrattar som
แม่มัดไม่เป็นนะสิโอ๊ย